ไม้ตะเคียนแปรรูป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้นที่ยึดได้บริเวณน้ำตกวังทอง อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส ทำให้นายมาฮาดีสามะแอเชื่อว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาและลูกถูกยิง หลังการทำหน้าที่พนักงานพิทักษ์ป่า
แล้วก็เด็ก กิน
อุทยานแห่งชาติเทือกเขาบูโดสุไหงปาดี บุกยึดไม้จากกลุ่มนายทุน หลังจากนั้นอีกสามสัปดาห์ คมกระสุนของคนร้ายก็พรากเอาชีวิตของเด็กชายมหามะอาฟีซีลูกชาย วัยเพียงสองขวบจากไป ทิ้งไว้เพียงภาพถ่ายในโทรศัพท์มือถือ พร้อมร่างกายของเขาที่บาดเจ็บ จึงไม่สามารถเดินทางไกลเพื่อออกตรวจป่าเหมือนที่ผ่านมา
แล้วก็ดึงที่ขา ชาวบ้านไปตีรถหัวหน้าไปกระทุบทุบรถของหัวหน้า ก่อนที่จะเกิดเหตุแล้วก็เสร็จทุบรถหัวหน้าก็ไอ้ดีไปยึดไม้อีกทีหนึ่งไป รวมไปเป็นสองที่ที่จุดที่เกิดเหตุนั่นนะ
อืม ทำไมไม่กลัวล่ะตอนแรกเขาทุบรถหัวหน้าแล้วเรายังกล้าเข้าไปยึดอีกเลยไง
เป็นหน้าที่นะ มี ชาวบ้านแจ้งมาว่ามี ไม้ของนายทุนออกมาเยอะ ยังไงยังไงก็หน้าที่อยู่แล้ว
ไม่เพียงแต่การทำหน้าที่ของนายมหาดีเท่านั้น แต่การจับกุมขบวนการลักลอบตัดไม้ในสามจังหวัด มักถูกกลุ่มนายทุนลอบทำร้าย หรือเกิดการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย โดยเฉพาะเมื่อเจ้าหน้าที่ขอยึดคืนพื้นที่ ก็มักมีปัญหากระทบกระทั่ง ทำให้เจ้าหน้าที่จำนวนไม่น้อย ขอย้ายออกนอกพื้นที่ ปัจจัยเหล่านี้ส่งผลต่อการดูแลป่าที่อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่มีประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น ไร่ ทำให้ในช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
นะฮะตรงนี้ออกโฉนดให้
หก สาขาปัตตานี
แต่ในส่วนที่ของ
สามารถบังคับคดีกับผู้กระทำผิดได้เพียงยี่สิบสี่คดีหรือคิดเป็นเนื้อที่ประมาณ
ในบริเวณนี้ราษฎรออกยังไงให้กับ
สองร้อยยี่สิบเอ็ดไร่
ชาวบ้าน ถ้ายาง ก็ย้ายออกไปเป็นหัวหน้าหน่วยงาน ในท้องที่ต่างๆนอกเหนือจากสามจังหวัด ก็จะเหลือ พูดกันตรงๆนะครับว่าเป็นระดับมือรอง นะครับคนเหล่านี้ก็ขึ้นมาจากผู้ช่วยบ้าง นะครับจากหน้าที่เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานประจำบ้าง บางครั้งเนี่ย ความรู้ความเข้าใจในงานเนี่ย ก็ด้อยตามไปด้วย
แม้ลักษณะของการบุกรุกป่าเพื่อปลูกยางพาราหรือปาล์มน้ำมันในสามจังหวัดแต่ละแปลงจะกินพื้นที่ไม่มากนัก แต่สภาพป่าในเขตอุทยานที่สมบูรณ์ทำให้การบุกรุกแม้จะมีส่วนน้อยก็สร้างความเสียหายต่อป่า ไม่นับรวมปัญหาการเริ่มสูญพันธุ์ของสัตว์ป่าจำนวนมาก โดยเฉพาะค่างแว่น เสือโคร่งหรือนกเงือก แต่วิกฤตเช่นนี้กลับเป็นภารกิจรองเมื่อเทียบกับปัญหาความมั่นคงทำให้ผืนป่าที่สมบูรณ์แห่งหนึ่งในภาคใต้กำลังเผชิญกับปัญหาการถูกบุกรุกตามลำพัง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน